สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์ part ที่สอง ส่วนนี้เป็นสูตรโมจิโมจิที่คิดเองนะคะ นุ่มมาก ไม่มีสารอันตรายทุกชนิด ยืดด้วย ยืดมากเนี่ย นุ่มด้วย มันเหมือนเราจับโฟมๆอะ ไม่ติดมือด้วยนะ นี่ ก็อาจจะได้ยินเสียงคนอื่นหน่อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่ากล้องเราเนี่ยมันเก็บเสียงได้ดีมากเลย นี่ แพ้ได้บาง นุ่ม ยืด ไม่ค่อยมีเสียงจิ้มเท่าไหร่นะคะ นี่นะ ก็เดี๋ยวจะถ้าอยากให้สอนทำสูตรนี้นะคะ ก็ให้ subscribe ครบ ยี่สิบห้า ก่อนนะคะ แล้วจะสอนทำสูตรโมจิโมจิแบบนี้เลย ไม่มีสารอันตรายทุกชนิดนะคะผอม เอ้ย นี่นะคะ ก็มันนุ่มมากอะคือดีมาก ยืด แต่ถ้าถ้ายืดผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยก็ขาดง่ายนะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะ ครบ ยี่สิบห้า Subscribe จะสอนทำสูตรนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ